สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
เป็นไงบ้างอาจารย์
อืมครับ
กี่ปี
โหตัวเลขน่าสนใจ
โหนับไม่ถ้วนเลยไหม
มือไม่พอ
มือไม่พอ
<laughs> มือไม่พอ
เอาพี่น้องไปทางบ้านเป็นไงฮะนึกออกไหมทำทันไหมเอาไปดูกันเฉลยว่าใครถูกมั่ง
ครับ ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่ออุสมานนะครับ ผมกลับเข้าสู่ศาสนาเดิมในปี 2565 เพื่อนๆลองทายสิครับว่าผมกลับเข้าสู่ศาสนาเดิมมาแล้วกี่ปี ยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆที่ทายถูกผมกลับเข้าสู่ศาสนาเดิมมาแล้ว1ปีครับ ที่แต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็มีดื่มสุรากับเพื่อนๆพอเลิกงานแล้วก็ต้องไปดื่มสุราแต่พอหลังจากที่ผมเข้ารับอิสลามมาแล้วเนี่ยชีวิตผมดีขึ้นโดยการที่ผมไม่ดื่มสุราอีกแล้วและมันดีกับชีวิตเพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยผมต้องขับรถผมจะต้องเดินทางถ้าผมดื่มสุราอยู่การใช้สติปัญญาในการเดินทางมันจะเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตของเราการที่เราเลิกตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วมันดีที่สุดสำหรับผมเลยครับ ความสุขที่เพิ่มขึ้นคือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าชีวิตผมได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการดำเนินชีวิตในการทำงานในสังคมนะครับแล้วก็มีความสุขกับศาสนาแล้วก็เหมือนกับมีอัลเลาะห์อยู่ใกล้ๆเสมอแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีทุกๆวันนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังตัดสินใจในเรื่องการเข้ารับอิสลามนะครับมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะว่าอิสลามเนี่ยเป็นหนทางและเป็นวิถีชีวิตของการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับและทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ยากลำบากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขในแต่ละวันได้เพราะว่าในทุกๆวันถ้าเราทำตามศาสนานะครับเราก็จะทำในสิ่งที่ดีทุกๆวันแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ
มาชาอัลลอฮ์1
ครับ
ปี
ครับ
ดูตัวเลขเหมือนน้อยนะแต่สิ่งที่การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยผมดูแววตาของเขานะอาจารย์
ครับ อืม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 
ผมรู้สึกเขามีความสุขอะ
จริงนะพี่เต้ยผมดูแว็บแรกเนี่ย
ครับ
ผมตั้งคำถามว่าเอ๊ะไปเอาคนสามจังหวัดมาหรือเปล่าคนมาลายู <laughs> คือทรงเหมือนเลยอืมครับครับ
ใช่ ทรง นี้เลยทรงคนมาลายูเลยจริงๆ
ครับครับ
แล้วก็อาจารย์ต้องยอมรับนะว่าสมัยเนี้ย คนที่อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามหรือบางคนที่ศาสนาอิสลามแต่ไม่ได้ใกล้ชิดกับศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับครับ
เลิกงานแล้วเพื่อนก็จะชวนกันไป
อ
ไปื กรึบกันหน่อย
เหมือนเป็นวิถีเขานะพี่เต้ย
ใช่
อื
มันต้องมีไม่บางคนนี่ก็
มๆๆๆ
ทุกวันศุกร์
ครับ
ก็จะไปละถกแขนเสื้อขึ้นแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านสุราร้านเดี๋ยวนี้เขาเรียกร้านเหล้าแล้วก็ลอลิงไม่เอกนะสระเอลอลิงไม่เอกสระอาทำเป็นแบบเหมือนเล่าเรื่องตั้งชื่อเท่ๆหรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไป
อืมๆๆๆ อือๆๆๆอืม ครับครับๆๆ
แต่มันก็คือไปแล้วก็ลงขวดหมดเงินที่หามาทั้งอาทิตย์ก็ไปลงขวดหมดคนที่เป็น
อืมๆ อืม
พี่น้องที่รับรายวันมาตอนเย็นก็ต้องไปซื้อก็มาลงขวดหมด
ครับๆอืม ครับ
แล้วก็มีอาการเมาไม้บางคนก็เห็นในข่าวนะ
อื มๆๆๆ
ว่า อะไรอะอาละวาดนะบางคนก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาพูดเรื่องของ ขับรถ
การขับขี่อืมอันนี้เรื่องจริงนะพี่เต้ย
ฮะ
หมายความว่าหากว่าเราได้มองในภาพรวมพี่เต้ยไอ้กฎหมายเรื่องของการที่จะบังคับไม่ให้คนเมาขับขี่เนี่ย
ครับ เออใช่เมาไม่ขับอ่ะ
เมาไม่ขับอะมันมีมานานแล้วนะพี่เต้ย
นานมากเลย
มีมานานแล้วแต่เราก็จะได้ยินนะช่วง7วันอันตราย10 วันอันตรายก็จะมีปัญหาเรื่องเนี้ย
โห อุบัติเหตุที่เกิดจากสุรากับการขับขี่เนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ
อืม ครับ จริงนะ
อืม
จนกระทั่งเนี่ยพี่น้องได้ฟังเมื่อสักครู่แล้วคุณอุสมานเราเนี่ยก็มาบอกว่าเขาเลิกได้เนี่ย ไม่ใช่ด้วยกับกฎหมายนะแต่ด้วยกับความศรัทธา
กฎหมายมีปัน10 ปีเขาเข้ารับอิสลามปีเดียวเพราะฉะนั้น1ปีมานี้เขาคลีนนะ
อืม ปีเดียว ครับ อืม
เขาขับรถไม่มีใครมาห้ามไม่ต้องกลัวว่าจะโดนปรับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับ
ครับ ครับครับ
แต่กลายเป็นว่าเขาคลีนไม่กินเหล้าอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เมาไม่ขับนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะขับหรือไม่ขับฉันก็ไม่เมา
นั่นน่ะผมว่าสำคัญมากเลยมันก็ได้สติตลอดอย่างที่เขาบอกว่าเวลาไปขับแล้วก็ไม่ได้สติมันอันตรายเสี่ยงกับชีวิตแต่ถ้าหากว่าเราเมาโดยไม่ขับ
ไม่กิน <laughs> ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> มันก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกัน
จริง
เขาก็เลยทิ้งเนื่องจากประโยคนึงที่ผมฟังแล้วก็น่าสนใจพี่เต้ยเรื่องของความใกล้ชิดน่ะ
ครับครับ
ของอัลลอฮ์เขารู้สึกว่าอัลลอฮ์อยู่ใกล้เขาเสมอ
ใช่
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องพยายามคลองตนในการปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นความสุขเขาใช้เน้นความสุขเลย
ใช่ จริง ความสุขเลย
ในการที่จะใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าอืม
หลายคนเนี่ยเข้าใจเขาบอกไม่ลำบากนะครับที่คุณ
ครับ อุสมาน
อุสมานเนี่ยบอกว่าไม่ลำบากเลยใครเข้าใจว่าลำบากต้องละหมาดวันเท่านั้นเท่านี้เหมือนที่อาจารย์บุคลีเคยบอก
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม ครับครับ
คือถ้ามองว่าการละหมาดเนี่ยเป็นโหต้องมาทรมานลำบาก
อืมอืม
กับคนที่เข้าใจว่าละหมาดสิคือการใกล้ชิดอัลลอฮ์ใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยจะเป็นความสุขเนี่ย
นี่แหละ ครับ
โอ้มันคนละเรื่องหนังคนละม้วนเลย
คนละมิติเลยอืมครับครับครับ
อ่ะก็ ดีใจกับคุณอุสมานแล้วก็ดีใจกับพี่น้องนะครับที่เราได้เพื่อนร่วมชะฮาดะห์
ครับ อืมอืมอืม
ดีๆแบบนี้เอาล่ะ
ครับ
เราอยู่ตรงนี้กัน มาทุกสัปดาห์เนี่ยในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
อืมอืม ครับ
ว่าอาจารย์จะเอาเรื่องราวของมุอัลลัฟท่านไหน
ครับ
มาเล่าให้ฟังเป็นมุอัลลัฟในประวัติศาสตร์
ถูกต้อง
เป็นคนที่มี ชื่อเสียงแล้วก็มีผลมีประโยชน์มากกับอิสลาม
อื ม
วันนี้อาจารย์จะนำใครมาเล่าให้ฟังครับ
ครับ ผมยังไม่เอ่ยชื่อแล้วกันพี่เต้ยแต่ผมจะบอกถึงวีรกรรม
โอเค อ่าฮะ
ที่เขาได้ถูกขนานนามนะคือมันมีประโยคหนึ่งพี่เต้ยของท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันเนี่ย
ครับ
ท่านได้บอกว่าไม่มีใครในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดถึงซอฮาบะห์เนี่ยนะ
อ่าฮะ
บรรดาบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วก็ได้ทันพบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับว่าไม่มีใครที่ได้รับการการันตีจากตัวบททั้งอายะฮ์กุรอานแล้วก็หะดีษเนี่ยที่บอกถึงความประเสริฐมากไปกว่าบุคคลคนนี้เลยครับ
ครับ ครับ หู สุดยอดอะ
แสดงว่าคนนี้ไม่ธรรมดาพี่เต้ย
ไม่ธรรมดาฮะ
ไม่ธรรมดานะและเขาก็มีตำแหน่งย่อยๆเนี่ยตำแหน่งย่อยๆที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่ามีการกล่าวถึงวีรกรรมของเขาเนี่ยนะครับเช่นเป็นเยาวชนที่นอนบนเตียงท่านนบีเสี่ยงกับความตาย
ครับ โอ้โห
โอ้ผมว่ามันมีภารกิจเยอะมากแล้วก็เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับท่านนบีเนี่ยนะ
มาชาอัลลอฮ์ เป็นเยาวชนด้วย
เป็นหลายมิติด้วย
อืม
มิติของความใกล้ชิดโดยการที่ท่านนบีเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
โอ้
ไม่ใช่ลูกแต่ดูแลเลี้ยงมาเหมือนเป็นพี่ชายคนโตกับน้องคนเล็กอ่ะ
ครับ ไม่ใช่ลูกใช่ไหม เออ
อยู่ใกล้ชิดกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ได้เป็นลูกเขยท่านนบีด้วย
ฮะ ครับครับ เฮ้ย
เขยนบีด้วยพี่เต้ย
ผูกใกล้ชิดนบีมาก
ใกล้ชิดนบีมากนะแล้วก็อีกหลายมิติเลยนะครับบุคคลที่ว่านี้คือท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบ
มาชาอัลลอฮ์ คอลีฟะห์ท่านที่สี่
ถูกต้องถูกต้อง
ที่เป็นเรียกว่าคอลีฟะห์รอชิดีน
ใช่ครับ
ท่านที่สี่ผู้ทรงธรรม
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อยากรู้ประวัติท่านจังเลย
โอ้เรื่องราวท่านน่าสนใจมากเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าจะไล่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่เต้ยมันเหมือนเป็นการเราเคยคุยในเรื่องราวของท่านอบูบักรไปเนี่ยถ้าพี่เต้ยจำได้นะครับเราบอกว่าเหมือนกับเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์
ครับ ครับ อืม
ที่ให้ท่านอบูบักรเนี่ยได้มาเป็นสหายสนิทกับนบีท่านอาลีเช่นเดียวกัน
ครับ
เหมือนแบบนั้นเลยเนื่องจากว่าเราย้อนกลับไปในยุคสมัยของท่านนบีตอนที่ท่านเองเนี่ยได้เริ่มเติบโตมาและอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์การดูแลของท่านอบูตอลิบ
ฮะ ครับ อือหือ
ใช่ไหมครับที่เป็นคุณลุงของท่านที่คอยให้การดูแลประคบประหงมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับจนกระทั่งท่านนบีก็เริ่มโตแล้วจากการดูแลของคุณลุงเนี่ยนะ
ครับคุณลุงครับ ครับ อือหือ
พอโตจนกระทั่งที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว เริ่มในการที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้และดูแลคนอื่นได้แล้วเนี่ยนะครับคุณลุงเองประสบกับปัญหาเรื่องของเรียกว่าธุรกิจมันไม่ค่อยดีไปเต้ย
ครับ อ๋อ
แล้วคุณลุงก็ลูกเยอะลูกหลายคนนะครับปรากฏว่าพอธุรกิจไม่ดีปุ๊บเนี่ยท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจพี่เต้ย
อือหืออือหือครับ ครับ
ก็เลยแบบว่าลุงเดี๋ยวจะช่วยดูแลลูกของลุงให้สักคนหนึ่ง
โอ
มาอุปถัมภ์เลยไม่ใช่ดูแลแบบแค่เลี้ยงเฉยๆนะแต่เอาเหมือนเอามาเป็นลูกเลยเอามาดูแลเลยแล้วหนึ่งในนั้นก็คือท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบนี่แหละ
้ คือเหมือนลูกเลยแม่ โอ้โห แสดงว่าอายุของท่านกับท่านนบีนี่ห่างกันเยอะ
ห่างกันเยอะห่างกันเยอะนะครับดังนั้นพอเวลาได้มาอยู่ใกล้ชิดกันแล้วเนี่ยพี่เต้ยมันก็ได้เห็นไงได้สัมผัสได้ใกล้ชิดได้สัมผัสถึงความสวยงามจรรยามารยาทจนวันที่ท่านนบีได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยพี่เต้ย
อ่า อืม
ได้รับวะฮีแล้วเนี่ยในบรรยากาศที่ได้ไปถ้ำฮิรอ
อ่า
ถ้าเราจำกันได้นะไปถ้ำฮิรอแล้วก็ได้มีการกล่าวจากท่านญิบรีนว่าอ่านมุฮัมมัดอ่านท่านนบีก็บอกอ่านไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
จนกระทั่งกลับมาหาท่านหญิงคอดียะห์ท่านหญิงคอดียะห์ก็แนะนำเนี่ยให้ได้รับรู้ว่าท่านนบีเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ทำไม่ดี
อืม
อัลลอฮ์คงไม่ให้ความอัปยศหรือความเสียหายใดๆเกิดกับท่านเนี่ยนะครับ
อือ
ก็เริ่มต้นในการที่ได้เอาอิสลามเนี่ยมาบอกกับคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับวินาทีนั้นเองพี่เต้ย
ครับ ครับ
เนื่องจากท่านอาลีเนี่ยเป็นใครล่ะก็เป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กกับพี่เต้ย
ครับ
ก็เลยใกล้ชิดมาอยู่แล้ว
อืม
มันไม่มีอะไรที่จะต้องคิดอะไรแล้ว
เออใช่
ท่านนบีว่ายังไงฉันว่าอย่างนั้น ท่านนบีว่ายังไงฉันว่าอย่างนั้น
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจในตัวนบีด้วย
ถูกต้อง
เออ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเห็นที่นักวิชาการนักประวัติศาสตร์ที่บันทึกเนี่ยพี่เต้ยอาจจะมีความเห็นต่างกัน
ครับ
ว่าระหว่างท่านหญิงคอดียะห์เนี่ยอันนี้ number one อยู่แล้วเข้ารับอิสลามคนแรกเพราะท่านนบีกลับมาเจอท่านหญิงคอดียะห์คนแรกนะครับแต่คนที่สองเนี่ยมีความเห็นต่างกันระหว่างอบูบักรก่อนหรือว่าอาลีก่อน
อืม คนแรก อ่า
<laughs> ดังนั้นเขาก็เลยตัดปัญหาไปนักวิชาการตัดปัญหาไปก็เรามาเรียงลำดับกันแบบนี้แล้วกัน
อ่า ครับ
สตรีคนแรกคือคอดียะห์
อ่า
ถ้าหากว่าถามถึงบุรุษคนแรกให้เป็นอบูบักรแต่ถ้าถามถึงเด็กคนแรก
อ่า โอ้
ให้เป็นท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบนะครับ
ท่านอาลี หลายมีอีก หลายคนเขาบอกว่าท่านหญิงคอดีจานี่เข้าวันจันทร์
ครับ
คาราอิสลามวันจันทร์ท่านอาลีเนี่ยเข้าวันอังคารก็มีอย่างนั้นเลยนะ
ว่ากันไปอย่างนั้นก็มีเหมือนกันในบันทึกประวัติศาสตร์และเป็นไปได้
เออ ครับ
เรื่องราวต่างๆอย่างนี้เป็นไปได้นะครับดังนั้นถ้าถามถึงจุดเริ่มต้นในการกลับสู่ศาสนาเดิมของท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบเนี่ยมาจากบรรยากาศเนี่ยพี่เต้ย
อืม ครับ อ่าจริง
มาจากบรรยากาศมาจากความใกล้ชิดนะแล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมด้วย
แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคนอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมาเลอะเทอะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
คนแบบนี้คนที่มีสัจจะแบบนี้เนี่ยถ้านำอะไรมาเนี่ยอันนี้คือของจริง
ครับ ถูกต้องแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปว่าท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยได้บอกนะครับว่าไม่มีใครที่จะได้รับการการันตีจากอายะห์อัลกุรอานและจากหะดีษที่จะพูดถึงความประเสริฐมากไปกว่าท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบเลย
อืม อื
พี่เต้ยเราไม่เคยได้ยินสำนวนแบบนี้นะครับว่า
ม
สำนวนภาษาอาหรับใช้คำว่า อานะมิงกะวะอันตะมินนีแปลว่า
แต่ว่าอะไรอาจารย์
ฉันเนี่ยมาจากส่วนหนึ่งของท่านแล้วท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของฉัน
โอ้
ท่านนบีเนี่ยพูดประโยคนี้กับท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบครับ
ลึกซึ้งมาก โอ้โหอย่างภูมิใจอ่ะ
แสดงว่าเป็นของกันและกัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันโดยปริยาย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราหากว่าเราย้อนกลับไปในวันที่ท่านอาลีเนี่ยต้องนอนบนเตียงพี่เต้ย
มันยังไงนิดนึงอาจารย์
เหตุการณ์เนี่ยนะมันเป็นเหตุการณ์ของการอพยพเนี่ยฮิจเราะห์เนี่ย
ฮิจเราะห์
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการนับศักราชของอิสลามเนี่ยนะพี่เต้ย
ครับตอนนั้นท่านนบีโดนต่อต้านอย่างหนักเลยใช่ไหมฮะ
โอ้หนักมากแล้วก็โดนถึงขั้นที่ตั้งค่าหัวด้วยซ้ำ
โหจะมาเข้าฆ่าเหรอ
ฆ่าเลยต้องฆ่าท่านน้บีเลยไม่งั้นไม่จบ
โอ อ่าฮะ
ในมุมมองของเขานะ
ครับผม
ไม่งั้นไม่จบไม่งั้นเนี่ยชาวกุเรชเองก็จะมองว่าโดนคุกคามทางด้านความเชื่อต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วนบีเอาความดีมาให้ต่างหากและเขาเองก็เป็นคนที่ตั้งฉายาให้นบีว่าเป็นซอดิกุลอามีนผู้สัตย์จริงไม่เคยโกหกเลยแล้วก็ไว้ใจได้
ชาวกุเรช อืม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  อืม แปลว่า อ๋อ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่ามันเสียผลประโยชน์เยอะนะ
<laughs> มันดูแปลกนะพี่เต้ยมันดูย้อนแย้งในสิ่งที่เขาได้แสดงออกนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เลยวางแผนจะสังหารเลย
มันดูแปล ย้อนแย้งมาก โอ้โห
วางแผนสังหารเลยแต่ตอนที่เขาประชุมกันที่ดารุนนัดดวะเนี่ยก็ศูนย์ประชุมเขาเนี่ยนะพี่เต้ยญิบรีลเนี่ยมาบอกท่านนบี
ฮะ
ว่าคืนนี้นอนบ้านไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คืนนี้นอนที่นี่ไม่ได้แล้วแล้วต้องทำยังไงล่ะครับก็ต้องออกสิ
อืม
แต่ไอตอนจะออกเนี่ยตอนกลางวันแสกๆเนี่ยก็ต้องไปหาเพื่อนสนิทก่อนสหายก็คืออบูบักร
อ่าฮะอ่าฮะ
ขณะเดียวกันก็ต้องหาคนที่จะมาทำหน้าที่ในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นกลยุทธ์อ่ะเพื่อให้คนเนี่ยไม่รู้สึกว่ามุฮัมมัดหนีไปตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับคนคนนั้นก็คืออาลีนี่แหละครับอิบนุอบีตอลิบนี่แหละ
อ่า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  อาลีซึ่งเป็นเด็ก
เป็นเด็กเป็นเยาวชน
อายุ8 หรือ 10 ขวบเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
โห
10 ต้นๆนะครับ
ใจถึงมาก
ใจถึงมากแล้วก็รักนบีมากนะครับก็เลยไม่กลัวเลยไม่มีการที่จะมาบอกว่านบีฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อืม อืม แต่ฉันยังไม่ได้อะไรเลยนะฉันยังมีอนาคตอีกเยอะนะ
ยังมีอนาคตอีกเยอะเลยฉันจะได้เล่าไม่เลยครับ
ไม่เลยนะ โอ้โห
ไม่ตะขิดตะขวงใจเลยเพราะเนื่องจากศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับก็เลยนอนบนเตียงในวันนั้น
ครับ ครับ แทนท่านนบีแล้วคุมโปงไว้ก่อน
แทนท่านนบี คุมโปงไว้ก่อนถ้าหากว่ากุเรชตัดสินใจในการที่จะสังหารนะวันนั้นท่านอาลีก็คงอินนาลิลละ
เออ อ่า
วะอินนาอิลัยรอญูนกลับสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ไปแล้วนะครับแต่ด้วยการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์
ครับผมครับผม อืม
มันก็ไม่ถึงณเวลานั้นนะครับจ่นกระทั่งท่านเองเนี่ยทำหน้าที่อะไรรู้ไหมพี่เต้ย
อา ครับ
อันนี้เป็นความยิ่งใหญ่อย่างมากที่หลายๆคนไม่รู้มาก่อนถ้าไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์
ครับ
คนเนี่ยเวลาจะเดินทางออกคาราวานเนี่ยไปเมืองชามหรือจะลงไปใต้ไปเมืองเยเมนเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยจะต้องเอาสัมภาระเนี่ยเหมือนมาฝากธนาคารนะพี่เต้ย
อ่าฮะ
เขาไปฝากใครรู้ไหม
ใครคะ
ชาวกุเรชเนี่ยฝากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
โอ้แสดงว่ามั่นใจมาก
ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วผู้เป็นสัจจะผู้ยุติธรรม
ที่สุดแล้ว ใช่
ทุกอย่างเลย
ก็เลยเป็นผลเนี่ยทำให้ท่านนบีเนี่ยต้องให้ท่านอาลีมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่มานอนครับ
ครับ
แต่ให้ทำภารกิจนี้ด้วยคือ
อ๋อ
มันมีสัมภาระมันมีของสำคัญมันมีทรัพย์สินเงินทองของคนที่มาฝากฉันไว้ตอนที่เขาออกคาราวานเนี่ยนะอาลีช่วยดูด้วย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อให้ดูแลแทนด้วย
แล้วคืนเขา ถ้าท่านจะเดินทางอะนะให้คืนแม้ว่าเขาจะ
โอ้โห
สังหารท่านนบีก็ตามอะแต่มัน
แม้เขาจะเป็นผู้ที่สังหารน่ะนะ
เป็นผู้สังหารท่านนบีก็ตามหรือว่าวางแผนในการที่จะสร้างความเดือดร้อนก็ตาม
โอ้โห โอ้โห
อาลีคืนไปให้หมดเลย
โอ้โห
คืนไปให้หมดเลยผมว่า
ความจริงเอาไปก็ไม่มีใครอะไรนะเพราะว่าท่านถูกเข้ามาลอบสังหารน่ะ
สุดยอด นั่น น่ะแต่ด้วยกับความซื่อสัตย์ซื่อตรงและยุติธรรมเนี่ยนะครับแล้วท่านอาลีก็ทำหน้าที่ดังกล่าวในการที่จะดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับท่านอาลีก็เติบโตมาในสภาพแบบนี้พี่เต้ย
ซื่อสัตย์ใช่ ใช่ ครับผม อืม เนี่ยไม่แปลกเลยที่ท่านนบีมุฮัมมัดนี่ได้บอกว่าท่านคือส่วนหนึ่งของฉันและฉันก็คือส่วนหนึ่ง
นี่ไง นี่ไงแล้ววันที่เสียใจสำหรับท่านอาลีที่สุดวันหนึ่งพี่เต้ย
ครับ
ท่านอาลีเนี่ยไม่เคยที่จะไม่ร่วมรบในสมรภูมิกับท่านนบีเลยนะ
อ่ะฮะ
แปลว่าทุกสมรภูมิเนี่ยอยู่แนวหน้าตลอด
โอ้โห
อยู่แนวหน้าตลอด
เห็นว่าท่านอาลีเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ตัวใหญ่ไม่ได้เป็นคนที่สูงอะไรก็เป็นคน
ใช่ใช่
ตัวท้วมๆรูปร่างแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนผมเนี่ยเหมือนพี่เงี้ยกว้างๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ตาโตนะแล้วก็เขาเนี่ยดกเลยแล้วคนเยอะด้วยคนเยอะนะครับแล้วก็ผิวจะค้ำๆหน่อย
อ่า ตาโต โอ้ อืม ค้ำๆหน่อย
ตัวท่านก็จะท้วมๆนะแล้วก็ไม่สูงมากนะครับแต่ท่านใจเนี่ยสุดยอด
ท้วมๆไม่สูงมาก ใจสุดยอด
กล้าหาญมากในวันที่มีการทำสงครามครั้งแรกเนี่ยพี่เต้ยสงครามบาดัรน่ะท่านอาลีออกมาในแนวหน้าเลยนะ
อ่าฮะ ครับ อืม
ออกมาแนวหน้าเลยนะและอายะกุรอานก็ยืนยันถึงความกล้าหาญของท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบนะครับแล้วก็ท่านฮัมซะห์แล้วก็ท่านอุตบะห์เนี่ยออกมา3คนในวันดังกล่าวแล้วก็ทำการสู้รบกันเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่า
กล้าหาญ อืม ครับ
ร่วมรบในทุกสมรภูมิยกเว้นสมรภูมิเดียว
ครับ
ที่ท่านนบีบอกว่าไม่ให้ไปร่วมรบ
ทำไมอะครับ
สมรภูมิตะบุกท่านอาลีแบบอ้าวนบีฉันไม่เคยที่จะไม่ได้ร่วมรบกับท่านนบีเลยนะ
ไม่เคยคนไปตลอดอะ
ไปตลอดเพราะท่านอาลีก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรียกได้ว่าเป็นอัศวินคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับแต่วันนั้นท่านนบีบอกว่าท่านอยู่นี่แหละ
ครับ อ่าฮะ
ท่านอาลีก็เหมือนแบบไม่ค่อยพอใจ
ไม่สบายใจไม่ชอบละ
อยากที่จะไปออกร่วมรบแล้วก็ปกป้องท่านนบีด้วยชีวิตเนี่ยนะครับแต่ท่านนบีบอกว่าท่านไม่พอใจหรือที่จะให้ตำแหน่งของฉันกับตำแหน่งของท่านเนี่ยเสมือนกับมูซาและฮารูน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะ อืม เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ เขาบอกว่าไม่พอใจ
เออเปรียบเทียบในเวลาไหนอาจารย์ของท่านนบีมูซากับท่านฮารูน
หมายถึงว่าตอนที่ท่านนบีมูซาจะไปรับบัญชาจากอัลลอฮ์เนี่ยและให้นบีฮารูนทำหน้าที่ในการดูแลบันิอิสรออีลน่ะ
อ๋อ อ๋อจำได้จำได้เออเรื่องนี้เคยได้ยิน
เหตุการณ์แบบนั้นแหละนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นประโยคที่สนทนากันแต่ท่านนบีบอกประโยคนึงคือแตกต่างที่ว่าไม่มีนบีแล้วหลังจากฉัน
อ๋ออันนี้สัตว์จริง
ไอตอนนั้นจะมีนบีหลังจาก
ใช่ใช่ใช่
นบีมูซาฮารูนแต่นี่จะไม่มีนบีอีกแล้วนะดังนั้นจงภาคภูมิใจที่ได้ปกครองมาดีนะในวันที่นบีต้องออกไปสงครามตะบูก
อืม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  อืมอืมอืม นบีให้ดูแลมาดีนะดูแลผู้หญิงและเด็กสรดาภรรยาและลูกๆของคนทั้งหมดที่นักรบทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นคนที่เข้มแข็งต้องเป็นคนที่ถ้ามีอะไรก็ต้องจัดการได้อย่างเด็ดขาดอืม
ให้ดูแลเมืองมาดีนะ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ใช่แล้วสงครามครั้งนั้นเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นไจชุนอุสเราะห์พี่เต้ยแปลว่าสมรภูมิแห่งความยากลำบาก
แต่ว่าอะไรครับ อ
หนักมากเนื่องจากต้องเดินทางไกลไปเผชิญหน้ากับจักรพรรดิโรมันนะพี่เต้ย
ื ม โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
สมัยนั้นคิงโรมันนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ขึ้นชื่ออย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าเผชิญหน้ากับกองทัพจำนวนมากอาวุธอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้พร้อมเหมือนกับเขา
อืมอืมอืม ครับ อ่าฮะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วท่านอาลีก็ไม่ได้ร่วมและท้ายที่สุดแล้วสงครามนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะพี่เต้ย
อืมเอาเหรอ
คือ เดินทางไปปุ๊บเนี่ยได้ทรัพย์เฉลยกลับโดยที่ไม่ต้องสู้เลยเพราะว่าเขากลัว
เอาเหรอเขา surrender อ๋อ
เราเนื่องจากตอนแรกที่เราเคยมีสงครามมุตะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เผชิญหน้ากับโรมัน
ครับ อืม
เนื่องจากโรมันมาทำการสังหารทูต
โอ้โห
ของท่านนบีท่านนบีก็ไม่ได้แล้วยอมไม่ได้ก็เลยต้องยกทัพไปแต่ทัพเรามี
อืม
3,000 โรมันมี
อือหือ
200,000
โอ้โห
แล้ว
หลายหลายร้อยเท่าเป็นร้อยเท่า
จะไปสู้ยังไงนะ ท้ายที่สุดแล้วในเหตุการณ์สงครามมุตะเนี่ยเรียกได้ว่าบรรดาคนถือธงรบ3คนเสียชีวิตหมดเลยพี่เต้ย
อ๋อ
แล้วธงรบเนี่ยมาอยู่ที่คอลิดอิบนุวะลีดฉายาของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องมี
อ่าฮะ เดี๋ยวมีโอกาสได้คุยนะบอกฉายานิดนึงก่อนได้
เรื่องราวที่คงได้พูดคุยกัน ไซฟุลลอฮ์
ดาบของอัลลอฮ์
ดาบของอัลลอฮ์เพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่านนบีได้ข่าวว่า
โอ้โห
บรรดาเหล่าทัพถูกสังหารหมดแต่มีคอลิดเนี่ยอยู่ท่านนบีก็เลยแบบลุ้นให้คอลิดเนี่ยเป็นคนที่ถือธงรบ
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูประวัติศาสตร์ของท่านเลยนะฮะ
ต้องมาดูประวัติกันนะครับแต่ท่านอาลีเนี่ยแน่นอนในเรื่องของการสู้รบเนี่ยไม่แพ้นะพี่เต้ยหมายถึงว่าความโดดเด่นแล้วก็ความกล้าหาญต่างๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งก็ดำเนินไปชีวิตก็ดำเนินไปท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเยอะนะพี่เต้ยแต่เราอาจจะสรุปในประเด็น
ครับ อืม อืม ครับ เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องได้ฟัง
สำคัญเนี่ยนะครับท่านอาลีเนี่ยได้ถูกขนานนามว่าเป็น1 ใน 10ของคนได้รับการันตีว่าเป็นชาวสวรรค์
โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วก็เป็นคอลิฟะห์คนที่
ครับ
4ถึงแม้ว่าจะมีคนเห็นว่าโอ้ยอาลีน่าจะเหมาะที่สุด
อืม
ในการเป็นคอลิฟะห์แต่คนแรกแล้วพี่เต้ยทำไมล่ะก็ลองดูสิอย่างที่บอกว่าไม่มี
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ซอฮาบะห์คนไหนที่ถูกการันตีถึงความประเสริฐเยอะเท่ากับท่านอาลีในอัลกุรอานและในหะดีษนบี
อ่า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  ครับ
ฟังเหตุและผล
ครับ
น่าจะ
น่าจะแล้วเป็นญาตินบีด้วยเออ
เหมาะสม นะ เป็นญาตินบีด้วยเป็นเขยนบีด้วยคือใกล้ชิดมากนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านเองต่างหากที่ให้การยอมรับท่านอบูบักรซิดดีกให้เป็นคอลิฟะห์คนแรก
เออเป็นเขยนบีด้วยเออใช่ ตอนนั้นท่านอายุเพิ่ง30กว่าเองด้วยนะยังอายุไม่ได้เยอะ
อายุไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรนะความอาวุโสหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับผู้ใหญ่ที่ท่านนบีไว้ใจนะครับแล้วก็ท่านอุมัรท่านอาลีก็เป็นคนให้สัตยาบันด้วย
ใช่ ครับ อ๋อ
รวมถึงท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานที่เราได้นำเสนอกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยท่านอาลีก็
ครับ ครับ เป็นผู้
ให้สัตยาบันด้วยหรือเป็นคนเสนอชื่อด้วยซ้ำ
ให้สัตยาบันด้วย ครับ
ว่าให้เป็นบุคคลที่มาเป็นผู้นำของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธานะครับแต่ปัญหามันเกิดพี่เต้ย
อืม ครับ
ปัญหามันเกิดในช่วงบั้นปลายนะครับของท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบเองเนี่ยตอนที่ท่านได้มาเป็นคอลิฟะห์เนี่ย
ครับ
ทำการปกครองหรือได้เป็นคอลิฟะห์แค่5ปี
อืม
จำนวนอาจจะดู
น้อย
ไม่เยอะนักเนี่ยนะครับแต่ปัญหามันเยอะอะพี่เต้ย
ครับ อืม
ยิ่งเราห่างนบีเท่าไหร่อะ
ใช่ใช่
มันยิ่งความสบายใจของเราเนี่ยมันก็หายไปเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องไม่มีที่ที่เราจะย้อนกลับไปคุยหรือไม่มีทางกลับเลย
ไม่มีทางกลับ จริงจริงจริงนะครับ
สุดแล้วนะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วก็เกิดปัญหาการเมืองเกิดขึ้นในยุคสมัยของท่านที่หนักมากท่านอุสมานถูกสังหาร
ก็ เอ่อ ครับ อือฮึ
ถูกลอบสังหารไปในบ้านของท่านเองด้วยซ้ำแล้วท่านอุสมานก็ไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลยตัวเองก็ทำการอ่านกุรอานแล้วก็ละหมาดแล้วก็เสียชีวิตไปเหมือนที่พี่น้องได้ฟังกันในเทปก่อนๆเนี่ยนะครับแต่ตัวท่านอาลีเองเนี่ยพี่เต้ย
ครับ ครับ อืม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  ใช่
เกิดประเด็นปัญหาเนี่ยมีสงครามใหญ่ๆที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของท่านพี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยนะสงครามถูกขนานนามว่าเป็นสมรภูมิเนี่ยสงครามอูฐพี่เต้ย
ครับ อืม อ่า สงครามอูฐ
สงครามอูฐ
เคยได้ยินที่ท่านหญิงไอชาเนี่ยอูฐของท่านหญิงไอชาเนี่ยถูก
ถูกสังหาร
แล้วก็ท่านหญิงไอชาตกลงมา
ใช่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยท่านหญิงไอชาเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่อยู่ร่วมในทัพเนี่ยแล้วก็ท่านซูเบรอิบนุอาวามนะครับแล้วก็เดินทางกันมาเนี่ยนะในสภาพที่ไม่ได้มีเจตนาจะทำสงคราม
จึงเรียกว่าสงคราม ครับ อ่าอ่าอ่า อืม
ทุกคนย้อนกลับไปหาท่านอาลีหมดเลยคือให้เกียรติท่านอาลีมาก
อืมอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วท่านอาลีเองเนี่ยก็ยกทัพไปเนี่ยจำนวนมากเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปทำสงครามเหมือนกันแต่จะไปเจรจา
อืมฮะ ไปเจรจาไปคุย
ที่เมืองกูฟาเนี่ยที่มีข่าวว่ามีคนลอบสังหารนั้นอุสมานเนี่ยท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยอยู่ที่นั่น
ใช่ อืม
ก็เลยต้องมีการเจรจากันอะไรกันเนี่ยแต่เนื่องจากเวลาคุมฝูงชนพี่เต้ย
ใช่
ต่อให้เราได้อยู่เนี่ยขนาดซอฮาบะห์นะใกล้ชิดนบีขนาดนี้นะ
อืม
แล้วก็ได้ทำการแสดงความเคร่งครัดในหลักการขนาดนั้นนะ
ครับ
ก็ไม่สามารถควบคุมคนที่เขามาด้วยอารมณ์อ่ะพี่เต้ย
เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากกับของอิสลามนะฮะ
ถูกต้องนะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอวาริจก็เกิดในยุคนี้
ใช่ใช่
เรื่องของชีอะห์ก็หลังจากท่านอาลีนี่ก็มีกลุ่มนะมีเรื่องราวของ
ครับ
คนอีกมากมายถ้าจะเล่าให้ฟังนี่ก็คงยาวทีเดียวเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ ค่อนยาวยาวเลยทีเดียวนะครับ
เป็นอะไรที่เป็นบทเรียนให้กับเรานะครับ
ครับ
ท่านอาลีแล้วก็ถูก นำไป
ครับ
เป็นข้ออ้างของ
อื
คนบางคนกลุ่มบางกลุ่มสำหรับตัวท่านอาลีเองนะครับก็
มๆๆ ครับ อืมว่าท่านนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วในการเป็นผู้นำต่างๆนานา
ใช่ ใช่
แล้วก็มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์
มีเรื่องของท่านมูอาวิยะห์
อื มใช่ครับ
อะไรต่ออะไรนะครับก็
อืมๆ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยอาจารย์ที่ได้เล่าเรื่องแบบนี้ให้เราได้ฟังก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ครับ ครับๆ
ทำให้พวกเราเนี่ย
อืมๆๆ
รู้ไว้เถิดว่าดุนยาเนี่ยมันเป็นบททดสอบ
เป็นบททดสอบจริงๆถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะกับใครก็ตามกับท่านนบีกับท่านอบูบักรกับท่านอุมัรกับท่านอุสมานโดนตัดศีรษะนะท่านอุสมานใช่ไหมฮะ
อืม ครับครับครับ
แล้วก็ท่านอาลีก็เสียชีวิตจากการลอบสังหารเช่นกัน
อืมๆ ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้พี่น้องที่มีบททดสอบ
อืมๆ ครับ
อยู่ในวันนี้ท่านยังถือว่าบททดสอบของท่านนั้นน้อยนิดเหลือเกิน
อืมๆ ใช่ครับถูกต้อง
นะก็ให้ได้ฝ่าฟันกันไป
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าอาจารย์
อืมๆๆ
อยากให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องของการเรียนการสอนนิดหนึ่ง
ครับครับ
ว่ามีบทเรียนอะไรหรืออยากจะเพิ่มเติมของท่านอาลีเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเป็นบทเรียนท้ายก็ยินดีแต่ตอนนี้จิบชากันหน่อย
อืมๆ ครับ ครับ ได้เลยครับ
ขอแห้งแล้วสิ
คอแห้งแล้วคอแห้งแล้ว
สักครู่หนึ่งครับพี่น้อง
ได้ครับ
พบกับเราทั้งสอง